นิงบิงมั่นใจอนุตรโชว์ฟอร์มเยี่ยมวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก สอง สื่อเวียดนามมองการคว้าตัวอนุตรพรหมจันทร์มาเล่นวอลเลย์บอลลีกเวียดนามจะเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมนินบินประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยล่าสุด โอ๊ต อนุตรพรหมจันทร์หัวเสาทีมชาติไทยเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่เดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลลีกที่ประเทศเวียดนามในเลกที่สองโดยได้เปิดตัวกับสโมสรนินบิลีวีเอ็กซ์แบงค์เรียบร้อยแล้ว สื่อเวียดนามรายงานว่านินบินดีกรีแชมป์ลีกสองสมัยติดต่อกันได้ลงทะเบียนนักตบลูกยางหนุ่มไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเรียบร้อยแล้วพร้อมวิเคราะห์ว่าด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรและความสามารถการรุกและเกมป้องกันที่ค่อนข้างครอบคลุม ทำให้อนุตระถือเป็นดาวเด่นของวอลเลย์บอลไทยเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการแข่งขันชิงแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดยหัวเสารายนี้ยังได้รับตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อีกด้วย หลังจากทีมได้ขึ้นทะเบียนอนุตระเป็นผู้เล่นต่างชาติเพียงคนเดียวของทีมเตรียมทำศึกวอลเลย์บอลลีก สองพันยี่สิบสาม เลกที่สองนั่นหมายความว่าอังเดรวาซิเลนโกจะไม่เล่นให้กับทีมอีกต่อไป ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นักตบหนุ่มจากอาเซอร์ไบจานมีส่วนร่วมกับการแข่งขันโฮอาลูบินเดอิงกับอย่างไรก็ตามการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเลกแรกเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บและลงช่วยทีมได้ไม่เต็มที่ทำให้นินบินลดประสิทธิภาพลงและพลาดตั๋วลุยศึกฮังวูออง กับ การเปลี่ยนตัวอังเดรวาซิเลนโกเป็นอนุตรพรหมจันทร์อาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับบุยตรังเทาหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเพื่อนร่วมทีมด้วยฟอร์มการเล่นของหัวเสาชาวไทยที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพน่าจะมีส่วนเสริมให้ทีมดังบรรลุเป้าหมายคว้าสามแชมป์ระดับประเทศ นิงบิงมั่นใจอนุตรโชว์ฟอร์มเยี่ยมวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก สอง สื่อเวียดนามมองการคว้าตัวอนุตรพรหมจันทร์มาเล่นวอลเลย์บอลลีกเวียดนามจะเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมนินบินประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยล่าสุด โอ๊ต อนุตรพรหมจันทร์หัวเสาทีมชาติไทยเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่เดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลลีกที่ประเทศเวียดนามในเลกที่สองโดยได้เปิดตัวกับสโมสรนินบิลีวีเอ็กซ์แบงค์เรียบร้อยแล้ว สื่อเวียดนามรายงานว่านินบินดีกรีแชมป์ลีกสองสมัยติดต่อกันได้ลงทะเบียนนักตบลูกยางหนุ่มไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเรียบร้อยแล้วพร้อมวิเคราะห์ว่าด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรและความสามารถการรุกและเกมป้องกันที่ค่อนข้างครอบคลุม ทำให้อนุตระถือเป็นดาวเด่นของวอลเลย์บอลไทยเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการแข่งขันชิงแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดยหัวเสารายนี้ยังได้รับตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อีกด้วย หลังจากทีมได้ขึ้นทะเบียนอนุตระเป็นผู้เล่นต่างชาติเพียงคนเดียวของทีมเตรียมทำศึกวอลเลย์บอลลีก สองพันยี่สิบสาม เลกที่สองนั่นหมายความว่าอังเดรวาซิเลนโกจะไม่เล่นให้กับทีมอีกต่อไป ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นักตบหนุ่มจากอาเซอร์ไบจานมีส่วนร่วมกับการแข่งขันโฮอาลูบินเดอิงกับอย่างไรก็ตามการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเลกแรกเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บและลงช่วยทีมได้ไม่เต็มที่ทำให้นินบินลดประสิทธิภาพลงและพลาดตั๋วลุยศึกฮังวูออง การเปลี่ยนตัวอังเดรวาซิเลนโกเป็นอนุตรพรหมจันทร์อาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับบุยตรังเทาหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเพื่อนร่วมทีมด้วยฟอร์มการเล่นของหัวเสาชาวไทยที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพน่าจะมีส่วนเสริมให้ทีมดังบรรลุเป้าหมายคว้าสามแชมป์ระดับประเทศ